สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางโครงการบ้านวรากรีนวิวนะคะ ก็จะมา Update งานก่อสร้างนะคะ วันนี้นะคะหน้างานที่โครงการบ้านวรากรีนวิวนะคะอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็เข้าแบบเสากันไปนะคะ เข้าแบบเสาเรียบร้อยนะคะ ก่อนเข้าแบบเสาเราก็มีการเช็ค เขาเรียกว่าเช็คดิ่งนะคะ เช็คดิ่ง เช็คระยะฉากให้ได้องศานะคะ ตามการออกแบบของวิศวกรนะคะ ซึ่งการเช็คดิ่งหรือการเช็คฉากเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ ในเรื่องของการก่อผนังหรือว่าการวางโครงหลังคานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพอเราถอดแบบเสาแกะแบบเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเช็ค ดิ่งอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เสาเนี่ยได้ตามระยะ นะคะ แล้วก็มาดูในเรื่องของการบ่มคอนกรีตที่เสาแต่ละต้นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทางโครงการบ้านวรากรีนวิวเราก็ให้ความสำคัญมากๆนะคะ เนื่องจากเหตุผลที่เราจะต้องมีการบ่มคอนกรีตก็คือการบ่มคอนกรีตเนี่ยจะเป็นวิธีการที่จะช่วยป้องกันการคายน้ำของคอนกรีตหรือซีเมนต์ไม่ให้คายน้ำเร็วจนเกินไปนะคะ ซึ่งขั้นตอนก็จะมี หลายๆวิธีค่ะ ก็คือหลักๆเลยก็คือ 1 ก็คือการใช้ ความชื้น 2 ป้องกันการระเหย 3 การใช้แรงดันหรือว่าการใช้ไอน้ำ แล้วก็สุดท้ายคือการใช้ไฟฟ้าเพื่อที่จะบ่มให้คอนกรีตนะคะ ก็ต้องบ่มอย่างน้อย 7 วันนะคะ ถึงจะทำโครงสร้างหลังคาต่อได้ค่ะ ทางโครงการบ้านวรากรีนวิวเราให้ความสำคัญในจุดโครงสร้างตรงนี้มากเลยค่ะ